สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการเก็บผัก ที่ปลูกเองนะคะ ปลูกเองกินเอง ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งแก้ว เป็นฝีมือแม่ปลูก ดูสิคะ สวยไหม ไม่ได้สวยมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้เน้นสารเคมี แต่ก็ ถือว่า โอเคค่ะ สวยไหมคะ เก็บง่าย เพราะเป็นผักบุ้งแก้วค่ะ ผักบุ้งแก้ว เหมาะกับการ คือปลูกแบบนี้ก็ดีนะคะ ก็คือ ผัดกินก็อร่อย ไม่ได้เหนียวเหมือนผักบุ้งจีน แต่ก็ ปลูกง่ายด้วย กินกับขนมจีน บ้านเราจะกินเป็นขนม ลวกแล้วก็ไปกิน คู่กับค่ะ เป็นเครื่องเคียงขนมจีนค่ะ นี่ สวยไหมเอ่ย ว่าง ว่างจากเสาร์อาทิตย์ก็ แก้เครียดก็มาอยู่ในสวนแทนนะคะ